มานี่เลยครับ
ครับ
คุณตำรวจครับ นี่ โอ้โหนี่นี่มาดูให้ชัดๆมาดูให้ชัดๆครับผม
โอ้โห
นี่เลยของปลอมเกรด เอ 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 เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับคุณตำรวจ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ผิดกฎหมายนะเดี๋ยวผมต้องจับคนร้ายให้ได้เลย
โอ้โห
ยังไงขอบคุณคุณด้วยนะครับที่ช่วยแจ้งเบาะแส
ไม่ ไม่มีปัญหาครับ โอ้ย
แม่วันนี้น่าจะขายดี
โอ้โห คุณตำรวจครับนี่เลยครับ
หยุดนะครับ
คาหนังคาเขาเลยครับเนี่ย
คุณโดนจับแล้วครับ
อ้าว
ผมเป็นตำรวจ
เดี๋ยว เรื่องเรื่องอะไรครับ
ยังจะถามอีกเรื่องอะไร
ยังไม่รู้ตัวบอกไปเลยครับ
คุณขายของปลอมนะครับอย่างนี้มันผิดลิขสิทธิ์นะครับไปคุยที่โรงพักเลย
โอ้ยคุณตำรวจใครเขาก็ขายทั้งนั้นแหละจะมาจับผมเจ้าเดียวไม่ได้เออ
มาอ้างแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีใครขายของปลอมหรอกครับคนนี้เลยครับผิดกฎหมายครับผม
เอาแล้วผมขายของปลอมผิดตรงไหนฮะ
โอ้โหผิดเต็มๆอยู่แล้วครับพี่
เดี๋ยวคุณเอาของกลางตามผมมาไปคุยโรงพัก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณตำรวจนี่จะจับผมไม่ว่าหรอก ดูของกลางก่อนไหม ปะโถเขาก็ขายกันทั้งนั้นแหละ
ดีครับคุณ จะได้จับหลายๆกระทงครับคุณตำรวจ
อ่าอ่าไหนไหนดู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 ซิมีอะไรบ้าง
ของปลอมทั้งนั้น
อ้าวนี่ ไง
เค้กปลอม
นี่ โอ้โห
ลูกชิ้นปลอม
หมูปลอม
เออครับผม
โอ้โหปลอมยันผัก
ทุเรียนปลอม
ปลาปลากระเป้าเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ทุเรียนครับผม
มีสั่นๆ
เฮ้ยอะไรครับ
อ๋อ
ขนมปังปลอม
ครัวซอง
อ๋อเขาแอบแฝงครับผมว่าต้องมีอีกครับ
ไก่ปลอมครับ
ไก่ปลอม
หอมปลอม
หอมปลอม
กระเทียมปลอม
กระเทียมปลอม
เนี่ยผมขายของปลอมเนี่ยผมผิดตรงไหนครับฮะคุณตำรวจ ฮะผมผิดตรงไหนเอาจับผมสิ
ผมว่าอย่างนี้นะครับต้องโดนข้อหาหนึ่งละหนักๆเลย
ข้อหาอะไรเนี่ย
ข้อหาแจ้งความเท็จนี่แหละคุณเนี่ยอ้าวไปคุยโรงพัก ไอ้สับปะรดไป
ผมอยากคุยตรงนี้ครับผม
แจ้งความซีซัวมานี่
ก็เขาขายของปลอมจริงๆอะครับ
มานี่
โอ้คุณตำรวจ
เฮียพันธุ์
อ้าวเฮ้ย
กับข้าวที่โทรมาสั่งได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโอ้มันมาเร็วว่ะวันนี้
อ้าว ไว้นะนะหิว
เออ
อ้าวเฮียตรงนี้เออ มีใครนั่งไหมครับ ไม่มีผมนั่งนะครับ <laughs> บอกเจาะเลย <laughs>
จะเอาไง
เอาไงก็ได้
เฮ้ยหลายทีแล้วนะเว้ยกับอีเด็กฝึกงานอะ
โอ้โหไร้สาระว่าเด็กฝึกงานอะไร
แล้วทำไมนั่งข้างกันด้วยอะ
มันบังเอิญหรือเปล่าก็ไปกินข้าวมันก็ไปทั้งออฟฟิศทำไม
บังเอิญ
อย่ามางี่เง่าอ่ะ
งี่เง่าอะไร
ประชดกัน
ฮะ
แกไอ้งี่เง่า
อ๋อตรงนี้เขียงตรงนี้เขียงตรงนี้เขียงเหรอ
เอาเอาเฮ้ย มันเปื้อนนะเว้ยนี่มันของกินนะเฮ้ย
แล้วไงอะ
ยังไงเล่า
มอหอเหรอ มันสกปรก
ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย
เออไม่ไหวเหมือนกันเว้ย
รสชาติมันเรื่อง
มันหลายครั้งแล้ว
เออก็หลายครั้งไง
ไอ้เรื่องหึงไม่เป็นเรื่องอ่ะมันหลายครั้งแล้ว
เออเราไปนั่งทำไมอะกับเด็กฝึกงานอะ
ทำไมนะทำไมนะ
โอ้ยนี่ความผักเหรอความผักเหรอ จะคนไปแล้วนะ
มันเยอะเกินไปแล้วนะเฮ้ย
เออก็เลิกพฤติกรรมแบบนั้นดิไปกินข้าวผู้หญิงอะฮะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เล่นสวยเล่นสวยเอาเด้ ทำไม
สู้ใช่ไหม
เออ
สู้สู้ใช่ไหม
เออเออก็ไม่รู้อะเขาของมันไม่โกงไม่กินมันแล้วมันก็ต้อง
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาดิเอาดิ
ทำไมอ่ะ
เอาดิเอาดิ
เอออย่ามีเรื่องกันเลยนะครับใจเย็นก่อนนะฮะ
มันไม่ร้อนเลยไปทำให้ร้อนได้ไหม
โอ้ ได้ได้เดี๋ยวอุ่นให้ครับ
เลิกไปเลย
เออเลิกก็เลิกอยากเลิกมานานเลย
เออ อยากเลิกไปเลิกกันเฮ้ย
เดี๋ยวครับ อ้าวน้ำพริกปลาร้าที่สั่งไว้อะ
โหดีแล้วนะมาตอนเนี้ยเดี๋ยวผมกินเองก็ได้ครับนะไอ้ตอนที่ผมยังไม่มาเนี่ยเขาทะเลาะกันปะ
เงียบเหมือนเป็นใบ้อะ
ไม่คุยกันเลยเหรอ
ไม่คุยกันเลย
อืมแสดงว่าผมมาตรงเวลาเนาะ
เดี๋ยวว่าตรงเลยถูกเวลาเลยแหละ
ถูกเวลา
ไม่โกรธไม่อะไรเขาเลยเหรอ
ผมโกรธเขาเรื่องอะไรอะฮะ ชีวิตผมนะอายุสี่สิบหกแล้วก็ยังไม่เคยมีใครมาทำอะไรกับผมอย่างนี้ไงมันก็เป็น ประสบการณ์ชีวิต
ประสบการณ์ชีวิตแบบนี้นะ
ครับเอ๊ะเขาจ่ายตังค์แล้วยังเนี่ย
ยังไม่ได้จ่ายเลยเดี๋ยวต้องคิดค่าประสบการณ์ชีวิตด้วยล่ะ
เดี๋ยวก็คิดคิดคิดกับผมแล้วกันค่าเสียหายด้วย
จ่ายให้เขาด้วยนะ
ครับ
โอ้ใจบุญจริงๆสาธุ
ผมมีน้ำใจครับกับทุกคนแล้วครับ
ผักพอว่าไม่พอก็ที่หัวมีนะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหแล้วก็ไม่บอกเฮีย แต่มันตกพื้นแล้วเนี่ย
อย่ากินเลยสุขภาพไม่ดี
ไม่ตกผมก็กินแล้วล่ะ
อ่ะวันนี้มาโจ๊ะบุ๊กในเรื่องอะไรดีครับ
เกี่ยวกับยานพาหนะ
มาบานะ
พาหนะ
เนี่ย
อืม
พันมึงหากันแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย อาพัน
ไม่ใช่
อาพัน
โอ้โหลุงพัน
โอ้โห
เนี่ยบุคคลที่ผมรักจริงๆ
แล้วก็จอจะแจ้ไปก่อนไง
โอเค
มีช่องแล้วก็โป๊ะป้าโป๊ะป้าไปก่อนอ่า
โอ้โห นะครับผมอ่ะไม่
ครับผม
อ่ะ
รอช้า
ยานพาหนะอะไรถูกใจมากที่สุด
เริ่มเลยฮะ รถสปอร์ตมันต้องแพง
ก็ก็เกือบจะใช่แต่ยังไม่ใช่
อะไรอะฮะ
รถชอบเวอร์
รถชอบเวอร์ ชอบเวอร์
อ๋ออ๋อชอบเวอร์
เออชอบเวอร์ชอบมากอ่ะ
เดี๋ยวนะชอบเวอร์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 
กลายเป็น ชอบเวอร์
ชอบเวอร์
รถ chopper อ๋อ
อ้าวฮิ ว
เออ
ยานพาหนะอะไรชอบคุยโทรศัพท์
ฮัลโหล ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรวะ
โอ้โห
ฮาเล่ไง
เออรถอะไรชอบคุยโทรศัพท์
อ๋อฮาเล่
เออฮาเล่ฮา
ไง
อ๋
เล่ฮาเล่
เออ
อได้ฮะ
อ่าพี่ตักบ้างพี่ตักบ้าง
ยานพาหนะอะไรมีเวทมนต์ครับผม
รถไฟ
ไม่ใช่ฮะ
อะไรครับผม
เออ
ก็คือเฮลิคอปเตอร์
เออหรือเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง
ครับผม
ยานพาหนะอะไรเอาเงินญาติมา
รถกะบะเออกะบะไง
เกือบถูกแล้วยังไม่ใช่ที่ถูกต้องคือ
อะไรฮะ
รถไถนา
ถ้าเกิดเราตัดไม้โทออกก็จะเป็นรถไถนา
ถูกต้อง
โอ้โห
เออ
ยานพาหนะอะไรเมื่อยเมื่อย
รถเมล์
ไม่ใช่
จักรยืน ยืนไปเลย มั่นใจว่าเมื่อยแน่ๆ
ถูกถูกถูก
ใช่นะ
มันมันก็ถูกอ่ะ
เออที่จริงคือ
จริงๆแล้วก็คือจักรยาน
จักรยาน
ต่อกันเลยครับ
ยานพาหนะอะไรขับไปต้องมีเรื่อง
มอไซค์แน่เลยมันชอบแว้นเฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ฮะรถไฟ
เอา เฮ้ยไฟเปล่าวะ
กล้าเปล่า
ไม่ใช่ต้นไม้ไม่กล้าหรอก
อันนี้คือมุกฉีกไปแล้วนะฮะ อันนี้คือมุกฉีกไปแล้ว
ขาดเลยอ่ะ
เห็นป่ะมึงกล้าป่ะไม่ต้นกล้า
เออ
เนี่ยเนี่ย คุณ
ต้นไม้
เออ
ไม่แปลกใจทำไมไม่มีใครมาวะ
อืม
เลยบอกฉีกกันไกลมาก
ฉีกไป
เออมุกเกษตรกรก็มา
นะฮะ จริงๆแล้วก็คือรถไฟ
แล้วยานพาหนะอะไรที่ขึ้นที่สูงนานครับ
รถขึ้นเนิน
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะ
รถไฟลอยช้า
อื
รถไฟลอยช้ารถไฟลอยช้ารถไฟลอยช้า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 
ม
ๆเห็นปะเออเห็นปะ
ลอยฟ้า
มันก็ขึ้นฟ้าไปเลย
อ้าว
อืม
ยานพาหนะอะไรแข็งที่สุด
รถถังไงลุงพันธุ์
ก็ก็ใช่นะแต่วันยังไม่ไม่ใช่
อันนี้เลย
ก็แข็งอยู่อ่ะ
เรือดำน้ำ
เกือบถูกครับแข็งที่สุดก็คือรถโป๊ก
รถโป๊ก
เป็นไงแข็งไหมโป๊กรถโป๊กแข็งไหม
อ๋อแข็งโป๊ก
เออ
เขามีแต่รถโฟ
แข็งโป๊ก
ล์ก
รถโฟกรถโป๊ก
อ๋อรถโป๊กอันนี้ผมชอบ
เออ
อันนี้เราย้อยเป็นร้านเด็ด
อะไร
ประเทศไทย
เป็นมุกเด็ดประเทศไทย
โอ้ยชอบชอบชอบ
ครับ
ใช่
อ้าววันนี้ต้องขอบคุณลุงพันธุ์ด้วย
เฮ้ยมือมือ
อ๋อไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษนะ
เอาตรงนี้ตรงนี้เออ
ครับพี่
โทษทีนะ
อ่าอ่า
อ่าวันนี้ขอบคุณลุงพันธุ์ครับผมอ่า
ครับผม
อาทิตย์หน้าเจอเจอกันใหม่กับบัฟฟาโล
มึงไม่ต้องพยายามซ่อนแล้ว กูหา เจอหมดแล้ว
โอ้โห นอกจากตากดีแล้วนะ นอกจากปากดีแล้ว ปากยังดีอีกด้วย ใช่ไหม
หูยังดีลุงพัน
โอ้ตายแล้ว นอกจากตาดีแล้วหูยังดีอีกด้วย
มันหลายครั้งแล้ว
เออก็หลายครั้งไง
ไอ้เรื่องหึงไม่เป็นเรื่องอ่ะมันหลายครั้งแล้ว
แล้วไปนั่งทำไมอะกับเด็กฝึกงานอะ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
อยู่นี่ปลาผักเหรอปลาผักเหรอ ไม่รู้แหละ ถ้ายังไม่เลิกพฤติกรรมแบบเนี้ย ดังปักเลยกระเจี๊ยบเมื่อกี้ น้ำกระเจี๊ยบดังแปะ
เอา เอานิสัยจริงเลย
ปลาแรงมาก
ไหนบอกว่าหลายเรื่องนี่เพิ่งสองเรื่องเอง
ถ้าฉันขืนฉันเล่าไปอีกนะแฟนแกได้เหาะขึ้นฟ้าแล้วมั้ง
พระเจ้าคนลุกแกเราจะพูดเรื่องนี้ฉันก็เลยจะพูดเรื่องนี้ สาธุบัตินึกว่ามีผัวเป็นไลออนแมนไอรอนไลออน ห้าสี่สามสอง นึกว่ามีผัวเป็นไลออนนึกว่ามีผัวเป็นไลออนแมนใช่ปะ
ไอ
ไอรอน ไอรอน
แฟนแกเป็นสิงโตแก